สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ส่งประเด็นคำถามของท่านมาร่วมพูดคุยในรายการของเราตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้านี้แหละครับ รับรองได้เลยว่าเราจะนำคำถามของท่านมาออกอากาศอย่างแน่นอน และแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากผู้อาวุโสนะครับ คุณหมอก็คงจะผมอ่านอีเมลของเขาแล้วก็เข้าใจนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยอายุเลย 60 แล้ว และสังคมไทยเนี่ยเขาก็มักจะให้คนทำงานเนี่ยถึงช่วงอายุประมาณ 60 ปี จากนั้นเขาใช้ศัพท์ที่พิมพ์เข้ามาว่าก็ expire date คือถึงเวลาหมดเวลาของคุณและถึงเวลาก็ต้องเกษียณอายุการทำงานออกไป
น้อยใจ อ่า
แต่คนรุ่นนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกจริง ๆ แล้วเนี่ยพละกำลังมันสมองเรี่ยวแรงของเขาเนี่ยยังคงทำงานได้ และเชื่อว่าประสบการณ์ของเขาก็ยังคงมีประสิทธิภาพอยู่ แต่พอต้องเกษียณเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนตัวเองหมดความหมาย ใจเนี่ยมันหดหู่รู้สึกเหมือนสูญเสียไอ้สิ่งที่เคยเป็นพลังชีวิตไป คุณหมอมองว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้คนกลุ่มหลังเกษียณเนี่ยรู้สึกมีพลังใจและอยากจะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปบ้างครับ
จริงๆอะนะคะมันอาจจะเป็นต้องเรียกว่าระบบราชการเนี่ยเป็นการดูแลคนกลุ่มใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยเขาก็อาจจะมีต้องเรียกว่ากำลังคนเนี่ยในปริมาณที่จำกัด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ในโลกนี้เขาก็จะยุติที่60ปี
ครับ
นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยไปพักผ่อนด้วยเงินสักก้อนหนึ่งหรือว่ามีบำนาญ
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหมดอายุหรือ expire นะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำงานในจุดที่เราเคยทำแต่ถามว่าชีวิตของเราจะมีความหมายไหมถ้าถามหมอนะคะหมอคิดว่าความหมายของชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเรากำลังทำงานอะไรอยู่แต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอยู่หรือเปล่ามากกว่านะคะ
อืม ครับ ครับ
ท่านที่เกษียณไปแล้วนะคะก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ท่านสามารถทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ทั้งกับตัวเอง
อืม
มีประโยชน์ทั้งกับคนที่เรารักมีประโยชน์ทั้งกับสังคมได้
ครับ
หลายท่านก็ไปช่วยงานกิจกรรมการกุศล
ครับ
หลายท่านเนี่ยก็อาจจะมาดูแลลูกหลานแล้วก็ไปเที่ยวบ้างผ่อนคลายบ้าง
ครับ
ช่วยลูกดูแลหลานก็เหมือนกับแบ่งเบาภาระให้ลูกบ้างหลายท่านรู้สึกมีแรงดีกว่านั้นอาจจะมาทำธุรกิจหลายอย่างอย่าง
ครับ
Giffarine เองเนี่ยนะคะก็มีท่านที่เกษียณจากราชการแล้วเนี่ยมาทำงานกับเราด้วยความแข็งขันเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยวิ่งเร็วเดินเร็วกว่าเด็กๆด้วยซ้ำไปนะอาจารย์เอกนะคะ
อืมครับ ครับ
นู่นแกไปนู่นแล้วขึ้นเขาไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะคะก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขนั่นแหละนะคะ
ครับ
มันอยู่ที่ใจเรามากกว่านะคะ คุณหมอตั้มเคยพูดเล่นๆว่าถ้าอยากจะทำให้ตัวเราเนี่ยดูมีกำลังวังชาอยู่เสมอเนี่ยให้ท่องไว้ว่าเราอายุแค่38
ครับ
นะคะซึ่งหมอก็ท่องอย่างนั้นตั้งแต่วันนั้นเลยแหละนะคะพยายามทำให้ชีวิตจิตใจอารมณ์ความสดชื่นแจ่มใสเหมือนตอนเราอายุ38นะคะแล้วก็อยู่ไปอย่างนั้นจริงๆนะคะ
อืม อืมครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีอารมณ์ความสดชื่น ยังอยากจะรับประทานอาหารอร่อยๆ อยากไปเที่ยว อยากทำงานที่ทำให้ตัวเองมีประโยชน์เนี่ยตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเป็นกำลังใจให้คุณผู้ถามนะคะ
ครับ อืม
เชื่อว่าคุณยังมีประโยชน์ต่อใครๆได้อีกมากมายนะคะ มีกิจกรรมอีกหลายๆกิจกรรมที่ต้อนรับนะคะ ผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปี แต่ว่ายังมีหัวใจของคนที่ยังหนุ่มสาวอยู่นะคะ
ครับ มันดูเหมือนกับว่าวิธีคิดของเราเนี่ยจะต้องพยายามให้คะแนนตัวเองในเชิงของคุณค่าเนี่ยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรา
ใช่ค่ะ อืม
drop คือหมายความว่ากดตัวเองแล้วอยู่กับความซึมเศร้ามากๆเนี่ยเผลอๆเราจะเหมือนคนอายุที่มากกว่า60 ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ อย่ามัวแต่ไปคิดว่าไม่มีความหมายแล้วเรากลายเป็นคนหมดความหมายไปแล้วเหรอ เราเปลี่ยนชีวิตไปแล้วเหรอ เราไม่มีใครต้องการแล้วเหรอเนี่ย ถ้าคิดแบบนี้มันจะทำให้คุณอย่างที่อาจารย์เอ็ดว่าจะดูแก่กว่าเดิมอีกนะคะแต่ถ้าลองมาทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ
ครับ
ลองมาศึกษา Giffarine ดูก็ได้นะคะ
ครับ
หลายๆท่านเนี่ยที่เกษียณแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องการเงินหรอกค่ะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าชีวิตเขามีความสุขมากเลย
ครับ
ยิ่งทำงานกับเด็ก ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเด็กเขาพูดอย่างนั้นนะคะ
ครับ มันดูเหมือนว่าการที่เราได้นำเอาประสบการณ์ที่มีมาตลอดชีวิตเนี่ยแล้วก็รวมทั้งวิธีคิดก็บอกคนพอมีอายุมากขึ้นผ่านประสบการณ์มามากจิตจะนิ่งมากขึ้นกว่าคนอื่นเนี่ยตรงนี้ถ้าเราเอามาใช้กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันจะทำให้หัวใจของเรามันก็ชุ่มชื่นมากขึ้นด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาพบกับรายการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
CEO Talk และคำถามดีๆได้ใหม่ครับวันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ